หลอมไม่ละลายมีจริงไหมมีคนอยากรู้เยอะเหมือนกันนะจากประสบการณ์นะที่หล่องานมาเป็นร้อยรุ่นอะลูกค้าส่งมวลสารมาให้หล่อเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเกจิคณาจารย์ดังแค่ไหนก็ตามหรือจะเป็นแผ่นจานชนวนโลหะอะไรต่างๆนะหล่อละลายหมดเลยไม่มีไม่ละลายนะหล่อละลายหมดแต่ถ้ามันจะไม่ละลายอ่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่าโลหะมันคนละประเภทกันแล้วมันก็ทำปฏิกิริยากันมันไม่กินกันอ่ะภาษาที่ผมเรียกนะพอมันไม่กินกันอ่ะมันจะจับตัวเป็นก้อนแล้วทีเนี้ย มันอาจจะละลายได้นะแต่ต้องใช้เครื่องมือแล้วก็ความร้อนที่สูงกว่าที่โรงงานแบบผมอะที่เคยเจอที่ใกล้เคียงที่สุดที่บอกว่าไม่ละลายอะเป็นตะกรุดที่พี่เกมปฐมพงษ์อะเคยเอามาให้หล่อแต่ตอนนั้นไม่รู้นะว่าตะกรุดนี้ทำมาจากอะไร แต่ถ้ารู้ว่าตะกรุดนี้ทำมาจากอะไรอะแล้วหล่อไม่ละลายอะจะเชื่อถ้าใครสงสัยอะว่าตัวเองอะมีวัตถุมงคลที่หล่อไม่ละลายจริงๆอะ inbox มาหาผมก็ได้เรามาลองดูว่าหล่อไม่ละลายเพราะอะไรแล้วก็เป็นของวัดไหน